กระทรวงการต่างประเทศแถลงไทยกัมพูชาประชุม JBC เป็นไปด้วยดี คาดคุยจบ สิบห้า มิถุนายน หกสิบแปด นี้ เมื่อวานนี้ สิบสี่ มิถุนายน หกสิบแปด นายนิกรเดช พลางกูล อธิบดีกรมสารนิเทศ และโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ แถลงความคืบหน้าการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาครั้งที่ หก หรือ JBC ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา โดยฝ่ายไทยนำโดยนายประสาท ประสาทวินิจฉัย อดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงพนมเปญในฐานะประธานคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา ฝ่ายไทย ร่วมหารือกับนายหลำเจีย รัฐมนตรีรับผิดชอบกิจการชายแดนและหัวหน้าสำนักงานเลขาธิการ กิจการชายแดนแห่งชาติกัมพูชา ประธานร่วมฝ่ายกัมพูชา โดยในช่วงเช้าที่ผ่านมาทั้งสองฝ่ายได้เริ่มหารือกลุ่มเล็กก่อนประชุม JBC เต็มคณะ เพื่อหารือประเด็นด้านเทคนิคที่อยู่ในขอบเขตการทำงานของ JBC เช่นการใช้เทคโนโลยีสำรวจภูมิประเทศ ซึ่งขณะนี้การประชุมก็ยังดำเนินอยู่ ซึ่งในช่วงบ่ายจะเป็นการประชุมตามระเบียบวาระที่วางไว้ เช่นการพูดคุยด้านเทคนิค และคาดว่าจะมีการประชุมไปถึงวันนี้ สิบห้า มิถุนายน หกสิบแปด โดยบรรยากาศในการประชุมเป็นไปด้วยดี และทั้งสองฝ่ายกำลังเดินหน้าหารือร่วมกัน ทั้งนี้ฝ่ายไทยหวังการคุยช่วยลดความตึงเครียดของสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และนำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนในอนาคต นายนิกรเดชยังกล่าวยืนยันว่าไทยไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ โดยไทยต้องการแก้ปัญหาผ่านกลไกทวิภาคีที่มีอยู่แล้ว รวมถึงการหารือทางการทูตเนื่องจากมั่นใจว่าเป็นกลไกที่มีประสิทธิภาพและที่เหมาะสมที่สุด เป็นไปตามหลักระหว่างประเทศและสหประชาชาติกำหนด เช่นเดียวกับกลไก JBC และอื่นๆ เช่นการสร้างสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา ที่สะท้อนถึงความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน หลังการประชุมเสร็จสิ้นจะแจ้งสรุปผลการประชุมให้ทราบอีกครั้ง ขอบคุณข้อมูลจากไทย พี บี เอส กดติดข่าวสารรอบวันกับเอียวเรียวประกันได้ในครั้งถัดไปทุกช่องทางออนไลน์ครับ